เขาก็จะทำการลงแล้วครับ นี่เขาก็จะทำการลงแล้วครับ คิดว่าจะจมหรือไม่ โอ้โห คิดว่าจะจมหรือไม่ โอ้โห ไม่จมและไม่ไป ไปเลย ไม่จมและไม่ไป เตะมันไปเลย ไม่ไปว่ะของมัน
เรารู้ว่านายรักเราแต่นายต้องไป
ไปเลย
อ้าว
เอาเหมือนพีคเลยเอาเหมือนฟอสเลย
กระทงหมุนได้ เฮ้ย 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 หน้ามันหักแล้ว เฮ้ย เฮ้ย หน้ามันหักแล้ว
พีคอันต่อไป กระทงชม
เฮ้ยอย่าโยนอย่าโยน เด็กนิสัยไม่ดีว่ะ <laughs> โยนไม่โดน
หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง